ไอ้ผีใบ้ไอ้ผีพูดไม่ชัดเข้ามาสิงในร่างเลยรอยแผลเครียดแล้วมันขอพระเป็นเหตุให้เด็กคนนี้พูดชัดตะโกนดังๆนะหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ไผ่ไผ่ ลิน ขอบคุณพระเจ้า
มีฝ่ายเยซูคริสต์เขาเขามาอธิษฐานให้เขาก็บอกว่าให้พระเจ้าจงช่วยรักษาคุณสนั่น
อืม อืม
ที่กระดูกทับเส้นเนี่ยให้ดีขึ้นมันไม่ใช่เป็นยา
อืม
มันไม่ใช่เป็นอะไรเป็นแค่คำอธิษฐาน
อืม
ครับ เมื่อก่อนผมไม่เชื่อเลยนะจากผมเดินไม่ได้ ผมก็ต้องค่อยๆเดินได้แล้วก็ไปทำมาหากินได้
ฝ่ามือพระเจ้าอ้างพลังพระเยซู สวดรักษาได้ทุกโรค ตาบอดมองเห็น เป็นใบ้พูดได้ พิการกลับมายืน เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
พระเยซูคริสต์ชาวนาสเลตผีมารวิญญาณชั่วโรคอัมพฤกษ์อัมพาตไขมันอุดตันเลือดสิบการปกครองทำลายนี่ออกไปจากร่างท่าน ด้วยรอยแผลเครียดแล้วมันของพระเวทายที่หายเป็นปกติหายประทานพัฒนาพระเยซูเจ้าด้วยคุณพี่ลุกขึ้น ลุกขึ้น เอาลงเอามานี่ขึ้น เอาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นอีก เอาแล้วโอ้ขึ้นแล้วเห็นแล้วมาหายเลย เอายกทั้งแขนเลย ขอบคุณพระเจ้าพี่หายแล้วเดินเดินเป็นปกติเลย เดินเอาวิ่งเลยวิ่งยาวๆมันจะได้ลุกไม่มันจะได้ลุกเชื่อผมสิผมสั่นเออวิ่งไปเอาแล้วเอาเข้ามาเอามานี่ แค่นั้นละหายแล้ว หายแล้วเดินมาเออ เอายกแขนขึ้น
โดยนี่ก็เป็นคลิปที่ชายคนหนึ่งนั้นได้อ้างตัวว่าเป็นจิตอาสาผู้กล้า เป็นอาจารย์รักษาผู้ป่วย โดยการนำมือไปจับที่ศีรษะ แล้วก็ร่ายบทสวดบางอย่าง แต่เมื่อผู้ป่วยได้รับพลังที่อ้างว่าเป็นพลังพระเยซู กลุ่มคนเหล่านั้นก็มีอาการที่ดีขึ้นทันตาเห็น ซึ่งการรักษาก็เกิดขึ้นในคริสตจักรแห่งหนึ่งในกรุงเทพ บางก็ออกไปในต่างพื้นที่ต่างจังหวัด ทั้งนี้สำหรับอาจารย์ก็ได้บอกว่าการรักษานั้นเป็นเพียงการอธิษฐาน บางคนหายเลยก็มี บางคนใช้เวลาหลายปี หรือบางคนก็อาจจะไม่หาย ซึ่งก็แล้วแต่พระเจ้าจะโปรดและขึ้นอยู่กับความเชื่อของคนที่ป่วยด้วยนั่นเอง ยกตัวอย่างลุงสนั่นที่เคยป่วยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เข้าห้องน้ำยังแทบคลาน กินยารักษาหาหมอก็ไปมา ก่อนไปเจอกับกลุ่มคริสต์ที่เข้ามาอธิษฐานถึงบ้าน จากนั้นอาการของแกก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
กระดูกทับเส้นกระดูก
ต้องผ่าตัด
กระดูกทับเส้นประสาทต้องผ่าตัด
อ่าแต่ไปถึงมหาราช
ครับ
ทีนี้เราเราไปทำยังไงครับถึง
ก็มีก่อนที่จะไปมีฝ่ายเยซูคริสต์เขาเขามาอธิษฐานให้
อืม อ่า
เขามาอธิษฐานถึงบ้านเลยนะ
อ่า
เขาบอกว่าผมเดินไม่ได้ก็ฝ่ายระดับเขาเป็นหัวหน้าที่ว่าฝ่ายเขารักษาเนี่ยเขาก็มาแค่ เขาก็บอกว่าให้พระเจ้าจงช่วยรักษาคุณสนั่น
อืม
ที่กระดูกทับเส้นเนี่ยให้ดีขึ้น
อืม อืม
ผมไม่เคยเชื่อนะในเรื่องพวกนี้นะ
อืม
ตามหลักเนี่ยผมจะไม่เคยเชื่อ
อืม
เรื่องที่มันไม่ใช่เป็นยา มันไม่ใช่เป็นอะไรเป็นแค่คำอธิษฐาน
อืม
ครับ เมื่อก่อนผมไม่เชื่อเลยนะ
อืม
จากผมเดินไม่ได้ ผมก็ต้องค่อยๆเดินได้ แล้วก็ไปทำมาหากินได้
อืม
ผมไม่เคยปลูกมันมายี่สิบกว่าปีผมผมก้มไม่ลงอะปวดหลัง
อืม
แต่ปีนี้ผมปลูกมันได้แล้วครับผมปีนี้
ภาษาสวดเนี่ยเขาเป็นลักษณะยังไงครับเป็น
อุ้ย โมเลโมเลอะไรอย่างนั้นแหละ
เออฟังไม่รู้เรื่อง
แต่แล้วเขาก็จะมาสรุปทีหลังเนี่ย
อ่า
ว่าการตรวจไอ้อย่างนี้อย่างนี้ มันจะทำให้เรานั่น
อ่า อืม
ดีขึ้นจากอันนั้นก็จะให้ผลกรรมผลเวรอะไรเราเนี่ย
อืม
เขาจะบอกงั้น
แต่ทีนี้เราพอพอเข้าไปอย่างแม่บ้านเราเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่วานไปก็เหมือนเดิมมันแกก็มาอยู่กับเหมือนเดิม
อืม
ก็เลยบอกว่า ถ้าจะสวดอย่างนี้ก็สวด ของเราศาสนาพุทธแล้วก็
อืม
สวดของเราก็ได้ไม่ต้องไปสวดของเรานั่นแหละ อันไหนก็ถ้าเราสวดดีเราทำดีมันก็ดีหมดนั่นแหละ เราก็ไม่ใช่ลบหลู่ของเขาดอกแต่ว่า เราก็สวดของเราก็ได้
อืม
เขาไม่ไม่มียามีอะไรให้กินนะ
แล้วคน ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มี
อืมแล้วมีคนเข้าไปเยอะไหมลุงคนในบ้าน
โอ้เดี๋ยวนี้ประมาณเกือบยี่สิบนะมั้ง
อืม
พระเห็นน้องตะไก่นี่นะเห็นที่นี่มากัน
อืม เข้ามาทุกอาทิตย์เลย
ตอนเย็นนะตอนเย็นก็จะมา ประมาณ
<coughs>
ห้าโมงเย็นนี่ก็
แล้วคนที่เข้าไปเนี่ยมีใครอาการดีขึ้นหายบ้างไหม
ยังไม่มีใคร
อืม
ก็ยังเหมือนเดิมกันอยู่นั่นแหละ
อืม
เดินก็ยังเดิน ยังไงก็ยังไงแหละ
เขาทำอะไรบ้าง เขาก็พา สวดมนต์แล้วก็อ้อนวอนกับพระเจ้าให้ช่วยโรคภัยไข้เจ็บให้หาย
อืม อืม
ข้อมูลผมรู้เบื้องต้นเพียงแค่นี้
คือก็ยังไม่มีใครมาร้องเรียนเรื่องการกระทำผิด
ยังยังครับในเรื่องของได้รับผลกระทบเลิกผมถามอีกอย่างหนึ่งว่าต้องเสียเงินไหมครับเขารับบริจาคไหมเขาบอกว่ายังไม่ได้เสียสักบาทเลยเขามีแต่เอาของมาแจก
นึก อืม อืม
เขาบอกอย่างนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องการร้องเรียนผมยังไม่ได้รับการร้องเรียนหรือว่า ผลกระทบเกี่ยวกับเสียงดังคนข้างเคียงก็บอกว่าที่เขามาเขาก็เปิดเสียงไม่ดังนะเปิดเสียงเบาๆ
อืม อืม
ก็สวดมนต์สวดอะไรปกติแต่เขามาอยู่ไม่นานแล้วก็กลับ นะ
อืม
มันเบื้องต้นที่ผมสอบถามข้อมูลก็ได้แค่นี้
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ